การใช้งาน Arduino ร่วมกับ Proteus เอ่อ Proteus เนี่ยถ้าเกิดว่าเรา เราใช้เราใช้ใช้ทดสอบบอร์ด Arduino ก็คือในที่นี้คือ ไอ ซี เอ ที Mega สามสิบสอง ถ้าเกิดว่าเรากด run ตรงนี้เลยเนี่ยมันจะ error เพราะว่า บอร์ด Microcontroller เนี่ยจะให้มันทำงานได้มันต้องใส่โค้ดก่อน ส่วนวิธีใส่โค้ดเอาจาก Arduino มาใส่ใน ในโปรแกรม Proteus เนี่ย เราก็จะต้องทำการ compile โค้ดที่เราเขียนไว้ ก็คือโค้ดนี้ผมได้เขียนเสร็จแล้ว ก็ให้เราทำการ compile ไม่ต้องเซฟก็ได้ กด อี เอส ซี ออกไป เมื่อมันดัน compile เสร็จแล้วเนี่ย ก็โปรแกรม Arduino ห้ามปิดนะ ก็ยุบลงไว้ก่อนก็ได้ แล้วก็พิมพ์เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ temp เปอร์เซ็นต์ กด enter แล้วก็มันจะมี Arduino build อยู่ ก็ให้เรากดเข้ามา แล้วก็อันนี้ก็คือ Arduino ที่เราจะต้อง copy ไป ตัวนี้ bootloader เนี่ยเราไม่ใช้ มัน .hex เช่นกันนะว่าเราไม่ใช้ เรามาใช้ตัวตัวนี้ copy ให้หมด แล้วก็ ถ้าเกิดของใครไม่ไม่ขึ้น .hex ก็ให้มากดที่ file name extension copy ไปแล้วก็มาคลิกที่ตรงนี้ แล้วก็ใส่ backslash หนึ่งครั้ง แล้วก็กดวาง ที่เรา copy เมื่อกี้ แล้วก็ Ctrl A แล้วก็ Ctrl C copy มันมา แล้วก็ปิดไปเลย จากนั้นก็ มาคลิก มาดับเบิลคลิกที่ ไอ ซี เอ ที Mega สามสิบสอง ตรง Program Files ตรงนี้ให้เราใส่ที่เรา copy มาเมื่อกี้ แล้วก็กดโอเค แค่นี้ก็สามารถใช้งานได้แล้ว แต่เหตุผลที่ผมไม่ลองให้ให้ดูเนี่ยเพราะว่าโปรแกรมของผมมันมีปัญหา ก็เลยก็คือถ้าเกิดเรากด run ปุ๊บเนี่ย ประมาณสักประมาณ สามสิบ วิได้โปรแกรมก็จะเด้งก็จะเด้งหลุด ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน ก็คือตอนนี้โค้ดมันทำงานแล้ว ก็คือถ้าเกิด คือเขียนคำสั่งว่าถ้าเกิดกดปุ่มแรกเนี่ย จะให้ แอล อี ดี ติดแล้วก็ buzzer ดัง เห็นไหมเมื่อกี้มันมันจะมีสีแดงๆอยู่นิดนึงก็คือ buzzer มันดังแล้ว ส่วนปุ่มที่สองก็คือให้มันดับ buzzer ดังสองครั้งแล้วก็ให้ แอล อี ดี มันดับ อันนี้ก็คือให้ แอล อี ดี ติด ครับก็มีเพียงมีเพียงเท่านี้ครับในการทำ ไม่มีอะไรยาก ก็แค่เอาไฟล์ .hex ใส่เข้ามาใน ตัว ไอ ซี มันเป็น ไอ ซี controller ไม่สามารถทำงานได้ถ้าเกิดเราไม่เขียนโค้ดเข้าไป